ในช่วงเวลาที่โลกกำลังก้าวสู่ยุคที่เทคโนโลยีป้องกันภัยทางทะเลมีความซับซ้อนและรวดเร็วแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความจริงหนึ่งที่ยังคงชัดเจนคือการปกป้องน่านน้ำของประเทศไม่เคยมีความสำคัญเท่านี้มาก่อน และในวินาทีที่คุณกำลังกดดูวิดีโอนี้ อาจมีเรดาร์บางแห่งบนเรือรบกำลังติดตามเป้าหมายความเร็วสูงอยู่ณขอบฟ้าของมหาสมุทรอย่างเงียบงัน เครื่องจักรแห่งการป้องกันกำลังทำงาน และหนึ่งในระบบที่ทรงพลังที่สุดในโลกกำลังเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ นี่แหละคือเสน่ห์ของ RIM-162 ESSM หรือ Evolved Sea Sparrow Missile รุ่นที่หลายประเทศทั่วโลกเชื่อมั่น และในวิดีโอนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปในทุกแง่มุมของขีปนาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการภัยคุกคามก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัวด้วยซ้ำ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ คือเรื่องราวของเทคโนโลยีที่นำสู่มาตรฐานแห่งการป้องกันในปี 2026 อย่างเต็มระบบของ Auto Pulse ประเทศไทย ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Auto Pulse ที่เรานำเทคโนโลยีสุดล้ำอาวุธสมัยใหม่และนวัตกรรมอนาคตมาเล่าให้คุณฟังแบบเข้าใจง่าย ได้อารมณ์และเต็มอรรถรสเหมือนคุณกำลังยืนอยู่ในดาดฟ้าเรือรบด้วยตัวเอง วันนี้เราจะเข้าสู่ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกติดตั้งบนเรือรบหลายประเทศ ทั้งสหรัฐอเมริกา NATO ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรือฟริเกตคอร์เวตหรือเรือพิฆาต ก็มี ESSM เป็นตัวเลือกระดับแนวหน้าด้วยประสิทธิภาพในการสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วสูง เครื่องบินโจมตีไร้คนขับและภัยคุกคามที่มาแบบ ยิงแล้วลืม จากระยะประชิดความคล่องตัวและความเร็วของ ESSM ทำให้มันเป็นอาวุธที่กองทัพเรือทั่วโลกต้องการมากที่สุดชนิดหนึ่งในยุคนี้ เข้าสู่ปี 2026 สิ่งที่ใหม่สำหรับ ESSM ไม่ได้มีเพียงแค่การปรับโครงสร้างภายในเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบนำวิถีที่มีความฉลาดมากขึ้น เซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายขนาดเล็กที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกือบเหนือเสียง การตอบสนองที่เร็วขึ้นแบบ millisecond และระบบสื่อสารข้อมูลที่รองรับการทำงานร่วมกับเรดาร์ใหม่ของเรือรบยุคใหม่ ทำให้ ESSM กลายเป็นระบบที่ปรับตัวเข้ากับแทบทุกแนวคิดการรบ ไม่ว่าจะเป็นการยิงป้องกันตนเองแบบระยะสั้น การป้องกันแบบวงกว้าง หรือการทำงานร่วมกับระบบ AEGIS และเรดาร์ Spy -1 หรือเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุด ESSM 2026 จะไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่เป็น เครือข่าย ที่เรียนรู้และปรับตัวในทุกสถานการณ์การต่อสู้ แม้ว่า ESSM จะไม่ใช่สินค้าที่วัดราคาแบบรถยนต์ แต่ถ้าพูดในมุม ราคา หรือ cost per shot ที่หลายคนอยากรู้ราคาต่อหนึ่งลูกอาจสูงถึงหลายล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนคืออัตราความสำเร็จในการสกัดกั้นที่สูงมากเมื่อเทียบกับระบบอื่น ทำให้ต้นทุนการป้องกันต่อหนึ่งภัยคุกคามมีความคุ้มค่ามหาศาล เพราะเพียงหนึ่งลูกของ ESSM สามารถหยุดขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่มีราคาแพงและสร้างความเสียหายรุนแรงได้ทันที การลงทุนจึงเกิดขึ้นจากเหตุผลการป้องกัน มากกว่าเหตุผลทางเชิงพาณิชย์ เมื่อเปรียบ ESSM กับรถยนต์เพื่ออธิบายภาพของเครื่องยนต์ หรือ Power System ภายในมันก็คือระบบจรวดมอเตอร์เชื้อเพลิงแข็งที่ถูกออกแบบให้สร้างแรงขับสูงแบบฉับพลัน เร่งความเร็วได้รวดเร็วภายในเสี้ยววินาที เพื่อให้ขีปนาวุธสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมค 4และเข้าใกล้เป้าหมายด้วยความคล่องตัวสูงสุด ความสามารถในการเร่งตัวอย่างรุนแรงทำให้มันไล่ตามเป้าหมายที่หลบหลีกด้วยความเร็วสูงได้อย่างสบาย และยิ่งเมื่ออัปเกรดในปี 2026 ระบบขับเคลื่อนของมันได้รับการออกแบบให้มีความเสถียรมากขึ้น ทนความร้อนสูงกว่าเดิมและให้แรงขับสม่ำเสมอแม้ในสภาพอากาศแปรปรวนกลางทะเลลึก ด้านการควบคุมทิศทางหรือ Transmission และ Performance ESSM ใช้ระบบครีบควบคุมที่ไวและแม่นยำ ช่วยเปลี่ยนทิศทางแบบเฉียบคมแม้ในความเร็วระดับเหนือเสียง ระบบควบคุมเวกเตอร์แรงขับ Thrust Vector Control รุ่นใหม่ทำให้มันเลี้ยวได้กระทันหันมากขึ้น ลดเวลาการเข้าประกบเป้าหมายและเพิ่มโอกาสในการสกัดกั้นแม้เป้าหมายจะเป็นโดรนความเร็วสูงหรือขีปนาวุธที่ออกแบบมาให้ต่อต้านการสกัดก็ตาม ด้านเชื้อเพลิงแม้จะเป็นเชื้อเพลิงแข็ง แต่ ESSM มีการปรับสูตรให้เผาไหม้สมบูรณ์มากขึ้น ลดควันลดร่องรอยการปล่อยความร้อนทำให้เรดาร์หรือระบบอินฟราเรดของฝ่ายศัตรูติดตามได้ยากขึ้น เหมือนระบบ stealth สำหรับขีปนาวุธการป้องกันที่ทำให้มันนิ่งและสะอาดในสายตาของระบบตรวจจับคู่แข่ง ในเชิงเปรียบเทียบ Real World MPG ของมันคือความคุ้มค่าในการใช้งานจริง เพราะหนึ่งการยิงมีโอกาสสกัดสำเร็จสูงมาก ทำให้ไม่ต้องใช้จำนวนลูกมากในการป้องกันพื้นที่กว้าง แม้ ESSM จะไม่มีห้องโดยสารแต่ถ้าเปรียบส่วน Interior คือสมองภายในขีปนาวุธรุ่นปี 2026 ได้รับการยกระดับระบบนำวิถีแบบ Dual Mode ที่ใช้ทั้ง Radar Active และ Semi Active ช่วยให้มันเลือกวิธีเข้าหาเป้าหมายได้ตามสถานการณ์ ไม่ต้องพึ่งเรดาร์ของเรือ 100%และสามารถจัดการภัยคุกคามหลายทิศพร้อมกันได้ ในส่วน Comfort เปรียบเหมือนความเสถียรในการบินและการใช้งาน หากเรือรบต้องการยิง ESSM ไม่จำเป็นต้องปรับสภาพแวดล้อมหรือเส้นทางมาก เพราะระบบจรวดออกแบบมาให้ทนแรงลม ความชื้นและมุมการปล่อยที่หลากหลายส่วน cargo ถ้าเทียบในบริบทนี้ก็คือความสามารถในการบรรจุ ESSM หลายลูกในระบบ Vertical Launching System แบบ 8 สล็อตทำให้เรือพิกัดเล็กก็ยังติดตั้งได้ในจำนวนมาก เพิ่มกำลังยิงมหาศาลโดยไม่ต้องเพิ่มพื้นที่บนตัวเรือ ด้าน Infotainment และ Connectivity ในบริบททางทหารคือระบบเชื่อมต่อข้อมูล ESSM สามารถสื่อสารกับเรดาร์ของเรือได้อย่างต่อเนื่อง ส่งข้อมูลสถานะของขีปนาวุธกลับและรับการอัปเดตตำแหน่งเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้มันฉลาดขึ้นระหว่างบิน และสามารถเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศได้หากสถานการณ์ต้องการ เทคโนโลยีนี้เรียกว่า Mid Course Guidance Update และเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญที่ทำให้ ESSM เหนือกว่าระบบเก่าที่บินแบบเส้นตรงโดยไม่สามารถปรับตัวอะไรได้ ด้าน Safety and Driver Assistance เปรียบเหมือนระบบช่วยขับและระบบความปลอดภัยในรถยนต์ แต่ใน ESSM คือระบบตรวจจับสัญญาณรบกวนการต่อต้านการถูกหลอกด้วย jammer ระบบตัดการยิงอัตโนมัติหากตำแหน่งไม่ปลอดภัย ระบบรักษาเสถียรภาพ และระบบ Self-Destruct หากเกิดเหตุการณ์ผิดปกติเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อเรือของตัวเองหรือเพื่อนร่วมภารกิจ มันจึงเป็นหนึ่งในระบบที่ถูกออกแบบมาให้ ปลอดภัยที่สุดสำหรับการใช้งานบนเรือรบที่มีลูกเรือจำนวนมาก และต้องการความแม่นยำสูงสุดในทุกสถานการณ์ และมาถึงช่วงท้ายของเรื่องราวการเดินทางของเราวันนี้ RIM-162 ESSM ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธอีกหนึ่งรุ่น แต่เป็นสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการด้านการป้องกันภัยทางอากาศทางทะเลที่เติบโตมานานกว่า 2 ทศวรรษ การอัปเกรดในปี 2026 ทำให้มันพร้อมสำหรับสงครามยุคใหม่ ทั้งโดรนฝูงใหญ่ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกและภัยคุกคามที่ซับซ้อนกว่าที่เคย จากจุดเริ่มต้นของโครงการ Sea Sparrow จนถึง ESSM Block 2 ทุกเทคโนโลยีที่สั่งสมมาได้พิสูจน์แล้วว่าการป้องกันที่ดีที่สุด คือการตอบสนองที่รวดเร็วและแม่นยำที่สุด และนั่นคือสิ่งที่ ESSM ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่รับชม Auto Pulse ประเทศไทย หากชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ